One two three
สวัสดีค่ะ
ค่ะพบกับวินเทจ Channel
วินเนอร์ Channel
อืม
สิริยารุ่งศักดิ์ Channel
ครับผม วันนี้ อี พี อะไรเนี่ย
อี พี ที่สาม
ร้องเพลงอะไรครับ
ฝนตกไหมนะคะถ้าเราถ้าท่าน
ฝน ฝนตกเทลงมา
เออไม่ใช่ Three Man Down ใช่ไหม
ใช่
ถ้าดูท่านผู้ชมยังไม่เคยดู อี พี ที่หนึ่งกับ อี พี ที่สองนะคะ ไปดูใต้คลิปได้เลยนะคะ
สี่
และก็อย่าลืมกดอะไรนะคะ
กดกระดิ่ง ติ๊งติ๊งติ๊ง
Let's go
แล้วก็ตอนกดข้างหลังนะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะไปเล่นกันเลย
จะร้องพี่แหละ ฝนตก ฝนตกอีกแล้วคืนนี้
ต้องหนาว
คืนไหนหน่อย
ตัวฉันก็ใช้ชีวิตไปแค่ผ่านผ่านไปเท่านั้น เท่านั้น
คิดสมองอยู่
ก็คิดถึงเธอ อยากรู้ว่าเธอน่ะเป็นเช่นไร ตัวฉันก็เลยกดเบอร์โทรไป แบบไม่ตั้งใจ เท่านั้น เท่านั้นแค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้นมีฝนตกไหม สบายดีไหม เธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่าถ้าหากตรงนั้นไม่มี
ใจ
ฉันพร้อมฉันพร้อมจะไป ในคืนที่ฝนโปรยลงมา อากาศชื้นและคืนนี้ระวังหนาวนะแบบนี้ก่อนเข้านอนเป่าผมให้ดี ฉันกลัวเธอจะไม่สบาย ที่โทรมาหาเธอกดเป็นแบบไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้คิดอะไรแค่กลัวเธอไม่สบายเท่านั้น เท่านั้นแค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้นมีฝนตกไหม สบายดีไหม เธอกลัวฟ้าร้อง นั้นไม่มีใคร ฉันพร้อมฉันพร้อมจะไป แต่ฉันก็รู้ดีว่าข้างๆเธอนั้นมีเขาใช่ไหม และคนคนนั้นดูแลเธอดีหรือเปล่า ถ้าหากเธอยิ้มฉันก็ดีใจ แค่ตรงนี้ฉันไม่มีใคร ในคืนที่ฝนโปรยลงมา
อย่าลืมกดใช้กับ
เท่านั้น เท่านั้นแค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้น มีฝนตกไหมสบายดีไหม
เธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่าฮ่าฮ่าคนนั้น
ไม่มีใคร ฉันพร้อมฉันพร้อมจะไป แต่ฉันก็รู้ดีว่าข้างๆเธอนั้น มีเขาใช่ไหม ล่ะคนคนนั้นดูแลเธอดีหรือเปล่าถ้าหากเธอยิ้มฉันดีใจ ฉันพร้อมฉันไม่มีใคร ในคืนที่ฝนโปรยลงมา ในคืนที่ฝนโปรยลงมา เย้
นี่นี่นี่เองนี่ดิ
ขอบคุณครับอีกทีหนึ่งขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายยังไงเซลนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเอ็นเซโรเดี๋ยวมาดู
อ๋ออย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe
อย่าลืมมาดู
เออ อี พี ที่สี่ด้วยนะ
ใช่ อี พี ที่สี่ร้องไอศครีม
อ๋อเหรอเพลงไอศครีมใช่ไหม
ไม่
ใช่
โอเค โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบาย